สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับผมหมอ Chert Jirayu นะครับ ห่างหายกันไปนาน เพราะว่าผมเหมือนพยายามที่จะทำวิดีโอออกมาหลายรูปแบบ แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ work กับตัวเองสักที ก็เลยตอนนี้ลองมาทำในห้องนอนของตัวเองดูว่าจะดีขึ้นหรือเปล่า มาลองฟังกันดูนะครับ ที่ยังติดที่จะพูดเริ่มรอบที่แล้วยังไม่เสร็จก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่าสรุปแล้วตกลงเป็นหมอที่อังกฤษมันแย่ยังไง ซึ่งการเรียนหมอที่อังกฤษเนี่ยจริงๆแล้วข้อดีเนี่ยมันมากกว่าข้อเสียเยอะ แต่ว่าข้อเสียที่จำเป็นที่ต้องพูดถึงเนี่ยก็ยังมีอยู่เป็น สี่ หัวข้อเหมือนเดิม ซึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเรียนไลฟ์สไตล์เอ่อ license แล้วก็ดีกรี แล้วก็ยังต้องพูดถึงเรื่องเอ่อเกี่ยวกับการทำงานที่นู่นด้วยนะครับ ซึ่งอย่างแรกที่ผมอยากที่จะพูดถึงอ่ะก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเรียนที่นู่นว่าเวลาเรียนที่นู่นเนี่ยมันไม่ดียังไง ผมคิดว่าข้อเสียของการเรียนหมอที่ประเทศอังกฤษนั้นมีอยู่ประมาณ สอง อย่างนะครับ ซึ่งก็คืออย่างแรกเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำพวกหัตถการหรือว่าพวก practical work กับคนไข้ได้มากขนาดนั้น เนื่องจากว่าประเทศอังกฤษเนี่ยเขามองความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง ethics แล้วก็เรื่อง consent หรือความความยินยอมของคนไข้ไว้ไว้สูงมาก แล้วยังเหมือนกับว่าถ้าเราไปทำอะไรให้เขาเจ็บ หรือว่ามีอะไรพลาดขึ้นมาเนี่ย เราจะมีโอกาสที่จะโดนว่าหรือว่าโรงพยาบาลจะต้องเสียตังค์หรือว่าโดนฟ้องอะไรพวกนี้เยอะ ฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนกับว่าไม่ให้ให้อิสระกับนักเรียนที่ประเทศอังกฤษมากเท่านักเรียนที่ประเทศไทย ซึ่งจะมีคนไข้เยอะกว่า แล้วก็สามารถที่จะได้ทำพวกหัตถการอะไรพวกนี้ได้มากกว่า ฉะนั้นวิธีการเรียนของหมอที่ประเทศอังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นเป็นการนั่งเลคเชอร์ดูพวก case base เอ่อ case based discussion หรือว่านั่งเอ่อเรียนในคลินิก หรือว่าพวกข้างเตียงแบบว่าอาจารย์จะมาสอนข้างเตียงเป็น bedside teaching นะครับ อีกข้อเสียหนึ่งหลักๆในการเรียนหมอที่ประเทศอังกฤษนะครับ ก็คือการที่ว่าเราไม่สามารถที่จะเอาโรคของพวกเขาเนี่ยแล้วก็วิธีการรักษาของพวกเขามาใช้โดยตรงกับประเทศไทยได้ เพราะว่าอะไร ปกติเวลาเราเรียนเนี่ยครับ เราจะเรียนในโรคที่ว่ามันเกิดขึ้นบ่อย so because what is common is common ใช่ไหมครับ อะไรที่เราพบบ่อยๆ ก็จะต้องเจอบ่อยๆ ฉะนั้นเราก็ต้องเรียนในพวกที่เราเราจะต้องเจอบ่อยๆเนี่ยครับ แล้วเราก็จะถึงจะเก่งเรื่องนั้น ในทางกลับกันสิ่งที่เราพบบ่อยในประเทศอังกฤษหรือว่าฝั่งตะวันตกเนี่ยครับ มันก็จะไม่ได้เจอในฝั่งเอเชีย หรือว่าคนไข้ในประเทศไทยมากมากเท่านั้น หรือว่าอะไรที่เจอในไทยก็อาจจะไม่ได้เจอที่นู่น ฉะนั้นเราก็อาจจะไม่ได้โฟกัสตอนระหว่างเรียนอยู่ ฉะนั้นเวลาเราเรียนเนี่ยเราอาจจะต้องมาเอ่อคิดเพิ่มเติมเกี่ยวกับว่าสิ่งที่เราจะต้องเจอในประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไง พวกเอ่อโรคโดยเฉพาะอย่างเช่นพวกโรคติดเชื้อ อย่างเช่นเอ่อพวกพยาธิพวกเอ่อ ปรสิตอะไรต่างๆ พวกนี้ที่ว่าปกติแล้วเนี่ยประเทศอังกฤษเนี่ยตอนนี้เขาไม่มีแล้ว แต่ว่ายังเป็นปัญหาใหญ่อยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ ฉะนั้นเวลาเรียนน่ะเราเรียนจบเสร็จที่นู่นเสร็จปุ๊บเราอาจเราอาจจะต้องมาเรียนเพิ่มหรือว่าปรับวิธีการคิดหรือวิธีการ ใช้ข้อมูลต่างๆพวกนี้เนี่ยมาเอ่อ อีกทีหนึ่งก่อนที่จะสามารถทำงานในประเทศไทยได้นะครับ ถ้าพูดถึงข้อดี ข้อดีของไลฟ์สไตล์ของอังกฤษที่ว่าเราจะมีอิสระมากกว่า มันก็ยังมีข้อเสียนะครับสำหรับ พวกเราซึ่งจริงๆแล้วมันจะแล้วแต่บุคคลเลยว่าใครนี่ เอ่อเราได้ไปเรียนที่ประเทศอังกฤษก่อนหน้านี้หรือเปล่า หรือว่าเรามีเพื่อนไปด้วยไหมเราจะเราไปเรียนกับใครอะไรอย่างนี้นะครับ โดยรวมแล้วถ้าสมมุติว่า คุณไปเรียนที่ประเทศอังกฤษเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับสภาพว่าคุณเนี่ยไปเริ่มต้นใหม่ในประเทศอีกประเทศหนึ่งถ้าสมมติว่าคุณไปคนเดียว อย่างตัวผมเองที่ว่าตอนถึงเวลาช่วงที่กำลังไปอังกฤษเนี่ยครับผมเอ่อมั่นใจมากสู้คิดว่าไม่เป็นไรสบายชิวๆเดี๋ยวบอกแม่ว่าเอ้ยเดี๋ยวไปเองไม่เป็นไรครับ พอไปถึงปุ๊บนี่คือไม่มีอะไรเลยผ้าผ้าปูที่นอนเตียงนอนเอ้ยผ้าปูที่นอนผ้าห่มจานช้อนส้อมอะไรอย่างนี้พอไปถึงไม่มีอะไรเลยก็เหวอสิครับก็ไม่มี ไม่ทำความสะอาดอะไรก็ ไม่ไม่มีอุปกรณ์แล้วก็ทำกับข้าวก็ทำไม่เป็นฉะนั้นก็ มันก็เป็นการปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่นะครับที่ว่าเราจะเป็นที่ต้องทำระหว่างที่ไปเรียนที่ประเทศอังกฤษแล้วระหว่างนี้เราก็ยังจะเป็นที่ต้องเรียนแล้วก็พยายามที่จะสอบให้ผ่านพร้อมกันด้วย ฉะนั้นมันจะมีอุปสรรคอยู่ตรงไอในการเริ่มต้นไลฟ์สไตล์ใหม่ของเราเนี่ยนะครับที่ว่าเราต้องจะต้องไปปรับตัวแล้วเราอาจจะเจออะไรที่เขาเรียกว่า culture shock นะครับ culture shock ก็คือการที่ว่าเราไปเจอวัฒนธรรมอะไรใหม่ๆที่ว่าปกติแล้วเราคนไทยอาจจะไม่คุ้นเคยอาจจะเห็นในทีวีแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติเราอยู่กับมันทุกวันทั้งวันอะไรเงี้ย มันก็ คือเหมือนกับเออมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่บ้านมันไม่ใช่ทุกคนหน้าตาไม่เหมือนเราอะไรอย่างงี้ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจหรือไม่ก็เหมือนกับ งงไปสักพักหนึ่งนะครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ได้เอ่อเป็นกับทุกคนแล้วก็บางคนอาจจะรู้สึกปรับสภาพได้ไม่ไม่มีอะไรเลยสบายๆนะครับแต่ว่าเอ่อน้องๆบางคนที่ไปเรียนที่อังกฤษอาจจะรู้สึกว่า มันไม่ใช่ที่ที่ตัวเองชอบหรือว่าเอ่อต้องอยู่แล้วในแง่ของการที่เรียนหมอเนี่ยมันยิ่งต้อง เอ่อปรับตัวให้ได้เพราะว่าเราต้องใช้เวลาอยู่กับมันอีกตั้งห้าปีหรือหกปีนะครับ อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ก็คือ อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ก็คือการที่เราจำเป็นที่จะต้อง เอ่อประหยัดเงินนะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าการที่ไปเรียนที่ประเทศอังกฤษเนี่ยจริงๆแล้วค่าใช้จ่ายนะสูงมาก คือไม่ว่าจะเป็นค่าเรียนค่ากินค่าอยู่แล้วก็อย่างค่าหออะไรพวกนี้อีกรวมๆแล้วปีปีปีหนึ่งแล้วแต่ แล้วแต่มหาลัยนะครับ แต่รวมๆแล้วปีหนึ่งเนี่ยการเรียนแพทย์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณล้านถึงสองล้านบาทนะครับ อย่างน้อย แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นคนที่ใช้เงินเยอะหรือว่าน้อย การที่เอ่อเราจำเป็นที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงๆเนี่ยครับ ก็ขึ้นอยู่กับฐานะ แล้วก็ความสามารถของแต่ละคนเลยนะครับ ว่าเราจะสามารถประหยัดได้อะไรได้มากขนาดไหน ถ้าเรากินอยู่แบบสบายๆหน่อยก็อาจจะแพง <laughs> แน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าเราในทางกลับกันถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ประหยัดมากๆ ประหยัดจนกลายเป็นว่าเหมือนเป็นกลัวคนกลัวใช้ตังค์หรืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะรู้สึกเป็นความเครียดเพิ่มเติมบนไอการที่จำเป็นที่ต้องไปเรียนแพทย์ที่นั่นอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ต้องชั่งใจดูว่าเราสามารถที่จะรับได้ขนาดไหน ข้อเสียของ license แล้วก็ degree ของประเทศอังกฤษเนี่ย จริงๆแล้ว degree เนี่ยมันดี license ก็ดี license นี่ทำให้เราสามารถที่จะไปทำงานในราชอาณาจักร และก็อาณานิคมของประเทศอังกฤษได้ทั้งหมด แล้วก็สามารถที่จะเบิกทางเราไปทำงานที่อเมริกา ออสเตรเลีย สิงคโปร์อะไรพวกนี้ได้ ซึ่งมันดีนะครับ หรือยุโรป แต่ว่าผมมองว่าถ้าสำหรับคนที่ชอบแล้วก็ต้องการที่จะอยู่ประเทศไทย เหมือนหมายถึงว่ากลับมาทำงานที่ประเทศไทยนะครับ license ของที่นู่นจริงๆแล้วทำอะไรไม่ได้เลยนะครับในประเทศไทย เพราะว่าเรากลับมาทำงานที่ประเทศไทยก็ไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเหมือนเทียบอะไรพวกนี้ได้ เวลาเรากลับมาในประเทศไทยเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องสอบ National License เอ่อทั้งหมด สาม ตัวเหมือนกับนักเรียนไทยธรรมดาเลยนะครับ step หนึ่ง สอง สาม ซึ่งตอนนี้ step สามเนี่ยแบ่งออกมาเป็นอีก ห้า ส่วน ซึ่งผมว่ามันทำให้มันมีความยุ่งยากในการที่จะกลับมาในประเทศไทยมากขึ้นเยอะ แล้วถ้าเราต้องการที่จะไปเรียนที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องมั่นใจในระดับหนึ่งว่าเราสามารถที่จะต้องทำให้ได้แล้ว หรือไม่ก็เราควรที่จะอยู่ที่อังกฤษต่อไปเลยนะครับ ในแง่ของการทำงานผมที่ทำมาที่อังกฤษเนี่ยครับผมไม่พบว่ามันมีความยากลำบากในการทำงาน เพราะว่าส่วนมากเนี่ยจะมีอาจารย์หรือเพื่อนอะไรพวกนี้คอย support เราอยู่ตลอดเวลา แล้วมันก็มีเหมือนกับเคลียร์ว่าคุณสามารถที่จะไปฝึกที่ไหนต่อสอบอันไหนต่อเพื่อที่จะให้เหมือนคุณสามารถเลื่อนขั้นอันไหนต่อไปได้ แล้วก็ไม่ค่อยมีความแข่งขันสูงเท่าในประเทศไทย ซึ่งจะมีตำแหน่งในการทำงานได้น้อยกว่านะครับข้อเสียอย่างเดียวที่ผมอาจจะคิดได้ก็คือจำเป็นที่จะต้องจ่ายค่าภาษีสูงกว่าประเทศไทย แต่นอกจากนั้นก็แล้วอาหารก็ไม่อร่อยเท่าที่โรงพยาบาล แต่นอกจากนั้นจริงๆแล้วประเทศอังกฤษก็มีทุนเยอะกว่านะครับ แล้วในระบบของสุขเอสุขภาพของเขาก็เหมือนกับสามารถที่จะอำนวยความสะดวกสบายแล้วก็ความ เอ่อความเป็นอยู่ที่ดีกว่าถ้าเทียบกับประเทศไทยครับ ก็มีแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเรื่องข้อเสียที่จะไปเรียนที่ประเทศอังกฤษนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าถ้าสมมติว่าคุณต้องการที่จะไปเรียนที่ประเทศอังกฤษเนี่ย คือคุณควรที่จะเรียนต่อที่นู่นไปเลย แล้วก็ทำงานต่อที่นู่นนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณต้องการที่จะกลับมาเรียนประเทศไทยเนี่ย ผมมองว่าพวกโครงการร่วมหรือว่าโรงเรียนที่ประเทศไทยไปเลยเนี่ยอาจจะดีกว่า ถ้ามีคำถามอะไรสามารถพิมพ์เข้ามาถามได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าจะเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ปรับได้เร็วดีขึ้น น่าจะทำได้ง่ายขึ้นครับ